ธงคำตอบ เนติบัณฑิตไทย ภาคหนึ่ง สมัยที่ สามสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขาอาญา ข้อ สาม คำถาม เมื่อวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นายกอไก่ ลักไม้ขีดไฟ หนึ่งกลัก ราคาหนึ่งบาท ของนายขอไข่ แล้วหลบหนีไป ต่อมาวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นายกอไก่ ใช้มีดฟันหน้านางคอควาย เป็นบาดแผล หน้าเสียโฉมอย่างติดตัว ตำรวจจับนายกอไก่ได้ พนักงานอัยการฟ้องนายกอไก่ ในข้อหาทำร้ายร่างกาย นางคอควาย ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองเก้าเจ็ด ศาลพิพากษาลงโทษ จำคุก มีกำหนดหกเดือน คดีถึงที่สุดแล้ว ต่อมาระหว่างนายกอไก่ ยังรับโทษจำคุกอยู่ พนักงานอัยการฟ้องนายกอไก่ ในข้อหาลักทรัพย์ ไม้ขีดไฟ ของนายขอไข่ และขอให้เพิ่มโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เก้าสิบสอง ด้วย นายกอไก่ จำเลยให้การรับสารภาพ และขอให้ศาลรอการลงโทษ โดยอ้างว่า ก่อนกระทำผิดฐานลักทรัพย์ จำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน และทรัพย์ที่ลักก็มีราคาเล็กน้อย ดังนี้ให้วินิจฉัยว่าศาลจะเพิ่มโทษ หรือรอการลงโทษได้หรือไม่ ธงคำตอบ เพิ่มโทษไม่ได้ เพราะจำเลยกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ก่อนที่จะต้องคำพิพากษาให้ลงโทษ จำคุก ฐานทำร้ายร่างกาย รอการลงโทษก็ไม่ได้ เพราะข้อเท็จจริงปรากฏว่า จำเลยกำลังรับโทษจำคุกอยู่ ที่ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา ห้าสิบหก บัญญัติว่า ไม่ปรากฏว่าผู้นั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อน นั้นหมายความว่า จำเลยไม่ได้รับโทษจำคุกมาก่อน คดีที่ศาลกำลังจะพิพากษา คดีที่จำเลยได้รับโทษจำคุกนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการกระทำความผิดก่อนคดีที่ศาลจะพิพากษา